สวัสดีครับทุกทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาชม สูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ดูคำเตือนกันครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากสูตรเลขเรียงมหัศจรรย์ครับ เรามาดูแม่สูตรกันครับ แม่สูตรของเรา งวดนี้ เดินมาที่งวดที่หนึ่งร้อย หนึ่งเลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับสี่สูตร คัดเอาเด่นสามในสี่นะครับได้ตัวเด่นมาประมาณนี้นะครับ งวดที่แล้วชนสี่สูตรมาสองตัว เลยนะครับงวดนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับตัวเด่น แล้วก็เราก็ มาลงในแบบของเรานะครับ ตัวเด่นตัวดับ นะครับชุดเต็มนะครับ เอามาตัดด้วยแต้มนะครับ แล้วนี้เป็นสูตร ปักหลักนะครับ สูตรปักหลัก นะครับ ก็ได้มาจากสูตรนี้นะครับสูตรปักหลักงวดที่แล้วก็ เข้ามาสองตัวนะครับสูตรนี้ งวดที่แล้วได้หกแปดเก้าศูนย์นะครับมาสองตัวเลย ส่วนงวดนี้ก็ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง ห้าตัวนะครับ เรามาลงไว้ตรงนี้นะครับ คลิปนี้ เราก็จะ มาสรุปให้นะครับใกล้วันแล้วครับ มาสรุปให้นะครับ เราจะมาดูที่แต้มเด่นแต้มเด่นของเราก่อนนะครับ แต้มเด่นของเราจะมี แต้มห้า แต้มหกแล้วก็ แต้มเก้านะครับ สามแต้มนะครับ ที่เด่นจริงๆก็ จะมี สองแต้มนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยเราสรุปกันนะครับ โอเค แต้มเด่นเข้ามานะครับ ก็เด่นสุดสองสองแต้มห้ากับหก นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาลงตรงนี้นะครับ หาตัวสรุปกันนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง ทับหก ทับ หกแปดนะครับ เราก็จะ เน้นไปที่แต้มเด่นนะครับ ก็ ก็ไม่แน่ใจว่าแต้มเด่นมันจะเข้าให้เราไหมครับ แต้มเด่นส่วน เดี๋ยวจะเขียนไว้ตรงนี้กัน ส่วนปฏิทินจะมีเลขอะไรบ้าง ปฏิทิน ปฏิทินก็จะมี ห้าแปด สามหนึ่งนะครับ ดูว่าเลขมันจะชนกันไหมตัวไหนชนกันบ้างนะครับ ที่ชนกัน นะครับ ถ้าเราคัดจากแม่สูตรของเรานะครับ แม่สูตรของเราสังเกตว่าสองสูตรนี้มันจะชนกันบ่อยนะครับ จะมา จะมาตัวชนจะมานะครับตัวชนจะมานะครับ ที่ชนกันก็จะมีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สาม นี่ ตัวนี้ก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งสามละมันต้องชนในตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ เราได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามมา ก็จะมาเทียบกับตัวนี้อีกนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งจะไม่มีนะครับ เราจะคัดเอาตัวแปดเก้าศูนย์สอง นะครับ ถ้ามาชนกับตัวนี้ก็ ก็หนึ่งคงไม่มีนะครับเพราะว่าสูตรนี้ไม่มีหนึ่ง ก็จะชนที่แปดนะครับ แต่เลขหนึ่งที่เรา ทำให้ดูนะครับเลขหนึ่ง ตามสูตรดับของเรานะครับมันจะดับ ทั้งหน่วยและสิบนะครับทั้งสิบและหน่วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะดับดูไหมเลขหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็จะไม่เอาเลขหนึ่งนะครับเราจะมา เราก็จะคัดเหลือที่แปด แปดเก้าศูนย์สอง แต่จะเด่นไปที่แปดนะครับเพราะแปดชน นะครับ แปดชนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชน นะครับ เราจะคัดอย่างนี้นะครับ หรือทุกท่านที่ มีในใจอยู่แล้วก็ไม่ต้องคัดตามผมนะครับแต่ว่าผมก็คัดแล้วก็สรุปให้เป็นแนวทาง นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามัน จะมาให้เราไหมนะครับ เราก็จะเด่นไปที่ แปดเก้าศูนย์สองนะครับ เดี๋ยวจะเราวงกลมให้ครับในชุดแต้มนะครับ ในชุดแต้มนะครับ ที่มีแปด ที่มีแปด เก้าศูนย์สองตัวนี้ ตัวนี้มีสองนะครับตัวนี้ก็มีแปด ตัวนี้มีเก้า เลขนี้มีศูนย์นะครับ ศูนย์แต้มหก แต้มหกตัวนี้มีห้า ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้าไม่เอาห้าตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ มีสอง มีแปด มีเก้า ตัวนี้มีศูนย์ ศูนย์หก แล้วแต้มเก้าอีกตัวหนึ่งนะครับ แต้มเก้าก็จะเป็นแต้มรองนะครับตัวนี้มีแปดนะครับ นี่ อันนี้มีสอง ตัวนี้มีเก้ากับศูนย์ ตัวนี้สามหกไม่มีนะครับ ก็จะประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบเอ็ดชุด นะครับ ที่ตัวเลขมันชนกันนะครับแปดเก้าศูนย์สองนะครับคัดจาก ตรงนี้ นะครับ หรือจะเป็น สูตรนี้เราไม่ได้ลงให้นะครับสูตร มาครบสองตัวบนนะครับ สูตรมันสิบบนบวกสิบล่างนะครับ ก็จะได้ สิบบนศูนย์สิบล่างแปด ศูนย์บวกแปดได้แปดมันก็จะได้ ล็อกนี้นะครับ ได้แปดเก้าศูนย์สองสามห้า หกเจ็ด เป็นสูตร ครบบนนะครับเป็นสูตรครบบน ถ้าเราเปรียบเทียบกับสูตรชุดบน เราทำสำรองไว้ดูอยู่นะครับ เปรียบเทียบกับสูตรครบบน ที่เรา ทำสำรองข้างนอกไว้นะครับ ไว้เปรียบเทียบกันนะครับ แปดเก้าศูนย์สองตัวนี้มาเปรียบเทียบก็จะได้ เลขที่มันชนกันอยู่นี่นะครับ เราเปรียบเทียบไว้นะครับ แล้วเราจะมาดูว่ามีตัวไหน ที่ชนกันจริงๆนะครับก็จะมี ที่เป็นเลขแปด แปดเจ็ด หรือตัวนี้นะครับ ที่ชนกันหนึ่งแปดเจ็ด เก้าหก ศูนย์ห้า สองสี่นี่ในสูตรในสูตร สองสี่นี่ในสูตร ครบสองตัว บนไม่มีนะครับ แล้วก็จะมีเลขแปด แปดที่เป็นเลขเบิ้ลนะครับก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์หก มีนะครับ แล้วก็หนึ่งแปดนี้ หนึ่งแปดนี่ก็จะไม่มีใน ติ๊กไว้ก่อนนะครับ ตัดไว้ก่อนหนึ่งแปดก็จะไม่มีไม่ไม่มีในครบสองตัวบน นะครับหนึ่งแปดกับสองสี่ สองเจ็ดนี่ได้อยู่นะครับ เก้าศูนย์ก็ได้อยู่นะครับ โอเค เราเทียบกันให้ให้ให้ ให้ดูแล้วนะครับ ก็จะได้ที่ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ เก้าหกศูนย์ห้าก็มี แปดแปดนี้เป็นเลขเบิ้ลก็ ก็มีโอกาสมานะครับ สัญจร ก็ อะไรก็เป็นไปได้นะครับ โอเคพอเราคำนวณได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจะมาสรุปเลยนะครับ สรุปตัวที่เด่นๆให้นะครับอยู่ที่ในแต้มเด่นเลยแต้มห้าก็ สองสามนะครับ แปดเจ็ดนะครับ เก้าหก ศูนย์ห้า แล้วก็ แปดแปด เก้าเจ็ด โอเคนะครับ เลือกเอานะครับเพราะว่าก็หลายตัวอยู่นะครับ ส่วนตัวรองก็จะมีสองเจ็ด เก้าศูนย์นะครับ ที่เลือกให้นะครับ แต่ ที่เราเน้นจริงๆก็จะเป็น เลขแปดนะครับ เลขแปด วงกลมไว้เลขแปดนะครับ เพราะว่าแปดชนอยู่ตรงนี้นะครับ ชนปฏิทินแล้วก็ สูตรอื่นก็มีเลขแปดนะครับ แล้วก็จะเน้นนะครับ งวดที่แล้วออกข้างล่างงวดนี้ออก อาจจะมาขยับข้างบนก็ได้นะครับก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับ เน้นไปที่เลขแปด ก็แล้วกันนะครับ ส่วนตัวอื่น ก็จัดไปเป็นตัวรองไปนะครับ ก็ กันไว้ โอเค โอเคครับก็จะสรุปให้นะประมาณนี้ นะครับ ก็ อย่าลืมกด ติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิป นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน หลังหวยออกนะครับว่าสูตรเราจะจะมาให้เราไหมนะครับ จะมาตาม ที่เราวางไว้ไหมครับเพราะว่า สูตรเราก็เดินเดินมาดีพอสมควรนะครับ หรือทุกท่าน ถ้าไม่ชอบชุดสรุปท่านก็อาจจะ มาดึงที่แต้ม ตัวไหนที่ท่านว่าชอบนะครับมาดึงไปได้นะครับ ที่สรุปให้ก็แค่เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ